อยากออกรถกับ BIGCAR จะต้องใช้เงินดาวน์เท่าไหร่นะคะ วันนี้มุกมีคำตอบกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ การดาวน์รถเนี่ยส่วนมากนะคะ จะขึ้นอยู่กับ สอง ปัจจัยนั่นเองก็คือ หนึ่ง ความสะดวกของคุณลูกค้านั่นเองนะคะ ถ้าใครบางคนเนี่ยโอเค มีเงินก้อนอยู่ในมือนะคะ อยากสะดวกวางดาวน์เท่าไหร่เนี่ยก็แล้วแต่คนซื้อเลยนะคะ กับอย่างที่ สอง คือตัวคะแนนเครดิตของผู้เช่าซื้อนั่นเองนะคะ การออกรถศูนย์บาทนะคะ หรือออกรถฟรีดาวน์เนี่ยบุ๊กการันตีเลยว่าเราทำได้จริง ๆ แน่นอนนะคะ ถ้าคุณมีที่มาของรายได้ชัดเจนนะคะ อย่างเช่นพนักงานบริษัทนะคะ หรือข้าราชการนะคะ ที่แบบว่ามีสลิปเงินเดือนนะคะ เกิน หก เดือนอย่างนี้ออกได้แน่นอนนะคะ แล้วโดยเฉพาะคนที่มีประวัติเครดิตที่ปกตินะคะ ประวัติเครดิตปกติเนี่ยก็คือสมมุติว่าเรามีสินเชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถบัตรเครดิตสินเชื่อเงินสดต่างๆนะ แล้วเราเนี่ยส่งตรงปกติเลยนะคะ ไม่ได้มีการล่าช้า ไม่ได้มีการขาดส่งเนี่ย ตรงนี้ส่วนมากเนี่ยเวลาที่เราเซ็นเช็คเครดิตแล้วเนี่ยก็จะออกมาเป็นสกอร์ที่ดีนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยตัวยอดจัดไฟแนนซ์ของเราเนี่ยก็จะสามารถกู้ได้เต็มยอดเลยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการที่ไม่ต้องวางเงินดาวน์นั่นเองนะคะ ส่วนใครนะคะที่กำลังมองหารถมือสองเอาไว้ใช้งานอยู่นะคะ มีเงื่อนไขพิเศษอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะคะ หรือว่ารายได้เท่าไหร่นะคะ มาปรึกษากันได้นะคะ หรือใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้นะคะ หรือว่าทักแชทมาได้เลยค่ะ